ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับถุงมือใหม่นะครับ มีชื่อว่าเคาน์เตอร์นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Slap Battle นั่นเอง วิธีการรับถุงมือชิ้นนี้นะครับ อย่างแรกเราต้องเข้าประตูแดงมาก่อนนะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เราหาตัวแป้นพิมพ์นั่นเองนะครับนะ ซึ่งตัวแป้นพิมพ์นะครับจะเกิด สอง จุดนะครับ ก็คือจุดนี้จุดหนึ่งนะ ด้านหลังโมอายแล้วก็หลังต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นนะครับ เมื่อทุกคนเจอแป้นพิมพ์แล้วนะครับนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้ทุกคนนะครับ เอาจำนวน player ที่อยู่ในเซิร์ฟเรานะครับ คูณ ยี่สิบห้า บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย และลบด้วย เจ็ด นะครับ เมื่อเราใส่ถูกนะครับ เราก็จะถูกวาร์ปไปยังจุดทำ elude นั่นเอง หรือตัวเขาวงกตนั่นแหละ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เรานะครับหาตัวคันโยกนะ ซึ่งผมจะไม่สอนหานะครับ ให้ทุกคนไปหาดูในคลิปที่คนอื่นเขาสอนเอง เพราะว่าผมนั้นยังทำไม่ได้เลย เมื่อทุกคนดึงคันโยกแล้วเนี่ย ตัวพิมพ์ก็จะ spawn นะครับ ให้เราเอาตัวรอดจากพิมพ์ให้ได้ สาม นาทีนะครับนะ เมื่อเราเอาตัวรอดจาก สาม นาทีแล้วเนี่ย เราจะเจอตัวถุงมือนะครับ ก็ให้เราเดินไปหยิบเลยนะ ถ้าถามว่าถุงมือชิ้นนี้ทำในเซิร์ฟ V ได้ไหม อันนี้ผมไม่รู้นะ ทุกคนก็ลองทำเอาเองแล้วกัน ถ้าไม่มีในเซิร์ฟ V ก็ทำในเซิร์ฟรวมมาแหละนะครับ พูดถึง skill ของตัวถุงมือนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกับตัว skill ใน map ที่มีชื่อว่าไซตามะ Battleground แหละนะครับ ก็คือเมื่อเรากด E หรือกดต่อยเนี่ยนะครับ มันจะมี cutscene คล้ายๆกับหมัดไซตามะใน map ไซตามะ Battleground แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็สกิงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ